ขอ pause แป๊บหนึ่งนะ ใช่ครับ นี่คือ Art Toy ตัวใหม่ล่าสุดของผมนะครับ แต่ก่อนจะมา unbox ให้ดูผมขอเล่านิดนึงนะ หลายคนอาจสงสัยนะครับ ว่าออกแบบ Art Toy ธีมฮาโลวีนทำไมไม่เป็นสีดำไม่เป็นสีม่วงไม่เป็นสี dark dark นะ คือผมอยากให้มันแตกต่างนะครับ อยากให้มัน spooky แต่ก็อยากให้มันมีความสนุกอยู่ด้วย Art Toy ชิ้นแรกของผมปล่อยมาเมื่อต้นปี 2024 นะฮะ เป็นการเดินทางที่แบบ passion ล้วนครับ ไปออกงานไป set booth set display เอง แต่มันก็มีความสุขมากๆนะครับที่เห็นคนชอบ Art Toy ของเราอะแล้ววันนี้ก็มาถึงตัวที่ 4 แล้วนะครับ อันนี้คือไม่ได้รวมตัว collab กับ artist ญี่ปุ่นนะ มา unbox กันดีกว่าครับทุกคน โอเค เมื่อคุณหลวมตัวซื้อ Art Toy ของผมนะครับ กล่องที่คุณเห็นนะครับจะเป็นสีเหลืองอ๋อยนะครับ เห็นแล้วอยากจะกินเบอร์เกอร์เลยฮะ Run Number Limited 50 ตัวทั่วโลก ช้าอดจะมาอวดครัวนะจ๊ะ หมุนกล่องกันต่อ แล้วก็ซ่อน Easter egg ไว้ตรงที่ดึงกล่อง ทุกกล่องที่ผ่านมาจะมีกิมมิคชื่อของตัวก่อนหน้า แล้วก็ค่าทิ้ง อย่างล่าสุดก็คือ Unleash Your Inner Power แล้วขีดค่าเป็น Fear พอเราสไลด์หนอน เอ้ยสไลด์กล่องขึ้นมาก็จะมีโฟมนะจ๊ะนะจ๊ะ ข้างๆกล่อง PICHAYA ก็เก็บ detail ออกแบบไปแล้วหนึ่ง เราก็จะเจอโฟม โฟม และก็โฟม เปิดโฟมออกมาจะเจอถุงพลาสติก protection อีกชั้นหนึ่ง